คลิปวิดีโอนี้จะถูกแบ่งออกเป็น สอง part นะครับ ก็คือการ unbox Redmi สิบสี่ ซี สีม่วงและก็สีดำนะครับ โปรดติดตามกันใน สอง part นะครับ เพื่อวิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
First Guitar Toy Review Redmi สิบสี่ ซี นะครับ ก็เป็นตัวซีรีส์ลายล่าสุดนะครับ สิบสี่ นะครับ แล้วก็จะมีโน้ต มีโปร มีอะไร แต่จะอยู่ในเลข สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับ อ่า ผมก็ซื้อมาแจกปีใหม่นะครับ แจกคนในครอบครัวนะ <laughs> แจกในช่องยังไม่มีงบ อืม ถ้าผมมีงบแจกเต็มช่องเลยเนี่ย สิบเครื่องรับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ สังเกตจากด้านล่างนะ อ่า ตัวนี้ก็กล่องคมสวยงามนะครับ ซื้อในแอปส้มนะ ก็ราคาประมาณไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ประมาณ สามหกเก้าเก้า สามเจ็ดเก้าเก้า ไม่เกินเนี่ย แล้วก็เป็นตัวแรม หกกิก storage ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกในเครื่องนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาพวก micro card มาใส่เพิ่มได้นะครับ แกะมุมไหนดีเนี่ย เดี๋ยวเราไปหามุมแกะก่อน แกะจากตรงนี้เลยแล้วกัน ง่ายดี อาชึบอาชึบ สีดำรอก่อนนะ อันนี้ก็เป็น สติกเกอร์ติดให้เรานะครับ ผมจะบอกว่า ตัว Redmi เขาทำดีมากเลยนะ คือเราอยากได้ฟิล์มกระจกหรือเราอยากได้ เคสหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แน่นอนแหละว่าครั้งแรกที่เปิดเครื่องเราจะไม่สามารถ ซื้อทันนะครับ อาจจะแบบส่งแยกกันแล้วไม่ทันเวลาใช้งานนะครับ เขาเลยติดฟิล์มแล้วก็แถมเคสมาให้ด้วย แบบเป็นเคส ฟิล์มธรรมดานะไม่ใช่กระจกอะ่ะ แต่ก็ยืดเวลาให้เราอ่ะได้เล่นระหว่างที่เรากำลังรอฟิล์มกระจกมาได้ นะครับ ให้ฟิล์มกระจกมันมานะอืม ซึ่งฟิล์มกระจกก็มาแล้วนะครับ แวบหนึ่งนี่นะครับ โฟกัสนะครับนี่ กัดอย่างเดียวแล้วก็อย่าลืมติดฟิล์มกระจกกล้องด้วยนะ เพราะว่าถ้ากล้องเป็นอะไรขึ้นมานะไม่คุ้มนะครับ นะนี่ใช้อันนี้สองอันนะครับ ซื้อสีดำมาให้ด้วยมาให้คุณพ่อนะครับเนี่ย อันนี้ไว้คลิปหน้านะจะมา unbox แล้วก็รีวิวคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้แบบนั่งอ่านสคริปต์ขนาดนั้นนะครับ อืม ก็เลยจะแนะนำเบื้องต้นแล้วก็ แกะ unbox ในฐานะผู้ใช้งานจริงนะครับ ผมก็จะ เล่น เสียงเพลงให้ฟังนะครับ แล้วก็พาไปอัดหน้าจอตอน ถ่ายกล้องอ๋อใช่ แล้วก็พาเล่นเกมนิดหน่อยนะครับ มาแล้วนะครับ Redmi Redmi Note ไม่ใช่เฮ้ย Note อีกแล้ว ใจลึกอยากได้ Note สิบสี่ ซี นะครับ โอ้ unbox ไปพร้อมกัน อันนี้เก็บเนาะด้านใน ก็มาตรฐานนะครับ คุณภาพกล่องความแข็งกล่องมาตรฐาน นะครับ อืม ค่อยๆรีวิวกันนะ นี่ผมจะมา unbox ให้ดูนะครับ อืม เราก็ต้องไปเอาออกมาจากซองอะเนาะ ชึบอุ้ย เขาว่าด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เป็นกระจกเขาว่ามางั้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกระจกยังไงอาจจะเป็นแบบพวกอะคริลิกหรือเปล่านะครับ นี่กล้องหลัง เอ่อขอรีวิวไปเลยนะก็คือกล้องหลังอ่ะเขาบอกว่าให้มาห้าสิบล้านนะครับสำหรับกล้องหลักเพราะกล้องรองก็สองล้านอะไรเงี้ยนะครับอืมแล้วก็มีแฟลชให้ด้วยคือครบเครื่องอ่ะในราคาแค่เนี้ย คือคุณทำงานได้เลยคุณเล่นเกมเล่นอะไรได้เลยถ้ามันแบบเกมที่กราฟิกไม่สูงอ่ะเนาะ อ่าแต่ผมว่ามันก็น่าจะรับไหวแหละเพราะว่าเกมนี้มันปรับได้ แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างให้นะครับ หน้าจอผมบอกโคตรใหญ่อ่ะโอ้ยเหมือนได้จับ iPhone เลย ของผม iPhone มันจอเล็กเองอืม หกจุดแปดแปด นิ้วนะครับ โคตรเจ๋งอ่ะโอ้ยหรูมากผมบอกหรูหรามาก เออว่ะ ด้านบนเก็บเนียน iPhone มีรอยบากตรงนี้ทุเรศนะครับ แต่เขาว่าลำโพงอ่ะให้มาแค่ช่องเดียวนะครับด้านล่างเป็น Type C นะครับอืม ลำโพงเราปกติมันจะต้องมีลำโพงบนล่างใช่ไหมล่ะสเตอริโอแต่อันเนี้ยเราจะได้ลำโพงแค่อันเดียว เหมือนเขาจงใจเพื่อบีบให้เราไปซื้อรุ่นที่ท็อปกว่า เปิดเครื่อง สั่นดึกแล้วไม่ดึกดึกสั่น ต้องลงทะเบียนอะไรหรือเปล่าเนี่ยเนาะ อืม เดี๋ยวเปิดเครื่องเสร็จแล้วพาไปดูในกล่องที่เหลือนะครับ แล้วก็ อะแดปเตอร์ให้มาสามสิบสามวัตต์นะครับแต่เครื่องนี้มันรับได้สิบแปดวัตต์นะครับอืม แล้วก็ให้สายชาร์จให้พอร์ตอะไรมานะครับก็ยังมีหัวแจ็คอยู่นะ แจ็คสำหรับเสียบหูฟังบนนี้นะครับเขาไม่ใจร้ายกับเรามากเกินไปนะครับ โอ้เวลาเปลี่ยนเป็นไททรงไทซีนะโอ้ยหาหาแบบเวลาได้เปลี่ยนหูฟังใช่ไหม หาน่ะมันหายอ่ะเออไม่รู้วางไว้ไหน นะครับเปิดเครื่องมาแล้ว ก็ต้องไป set up อะไรอีกอะเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูพวกนี้ก่อน ครับ Xiaomi นะครับโอ้มาแล้ว นะครับ โอ้สวยจังเลย แบบผมบอกเลยว่าวัสดุที่จับแบบผมหรูหรามาก น้ำหนักไม่ต่างนะกับได้จับ iPhone นะครับอืม หรูหรามาก มีเสียงด้วยเหรอ เออดีเนาะ มันเห็นไหมกล้องกล้องผมมือถือที่ถ่าย เพราะว่ากลัวมันสะท้อนแสงว่ะ ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก เออแต่หน้าจอเขาบอกว่า refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มันสะท้อนนะมองไม่เห็นนิ้วตัวเองด้วย นะครับ อืม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อ่ะ ไม่รู้จริงไหมอ่ะ พอถ้าเกิดว่าเครื่องเต็มแล้วจะกระตุกจริงไหม ส่วนซิมอ่ะ จะแกะให้ดูดีไหม ต้องจิ้มซิมอ่ะนะ แล้วเพราะว่ามันเป็นถาดแบบสามถาดนะครับ เป็นถาดที่ เอ่อ ใส่ซิมได้สองซิม แล้วก็ใส่ไมโครการ์ดในถาดเดียวกัน แล้วก็ยัดฟลุปเข้าไปเลยนะครับ เป็นอย่างนั้นไป เจ๋งไหม เดี๋ยวไปดูของที่เหลือกัน นี่นะครับสำหรับของที่เหลือ อันนี้เป็นกล่องเคสแน่นอน หนาขนาดนี้ เยี่ยมมากเลย ระหว่างที่คุณแบบมีเคสที่ถูกใจใช่ไหม คุณก็สามารถใช้ไอ้เนี่ยประคับประคองไปก่อนได้ ระหว่างที่เคสคุณยังไม่มาส่ง อืม ถือว่าดีนะ แล้วก็เคสที่เขาให้มาคงไม่ใช่แบบเคสคุณภาพต่ำที่ว่าใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็ยางตกใส่มือถือ คงไม่ใช่อย่างนั้น คู่มือก็ให้มาในเคสเลยนะครับ โอ้ เป็นเคสแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อ่ะ มันเป็นแบบนุ่มๆเกินไปนะ อยากให้มันหนาแข็งแรงกว่านี้ ก็ถือว่าหุ้มได้ระยะ หุ้มได้นิดหน่อยนะ โอ้ แต่ยังไม่ถึงเรียกว่าแข็งแรง ใช่ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ ไปซื้อใหม่เหอะ จริงๆ มันแค่หุ้มกันรอย แต่มันไม่ได้แบบ หนาแข็งขึ้นมาขนาดนั้นนะครับ อืม แล้วก็ใส่ด้วย ก็พอได้ประดับกล่องนะ แต่ผมว่าอย่าไปใช้เลย ไปหาที่แบบดีกว่านี้หน่อยแล้วกัน อืม ต่อไปก็ อันนี้ซุกไว้ตรงนี้นี่เลย สายนะครับ Type C ก็เก็บไว้นะครับ ถ้าเรามีใช้อยู่เป็นอะไรได้ ส่วนอันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้มีอะไรซ่อนอยู่ด้านล่าง มีไหม หรือเป็นแค่ หรือมันแค่นูนขึ้นมาเฉยอ๋อไม่มี ไม่มี มันเป็นทรงกล่องนะครับ นี่นะครับ อะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์ เป็น เอ่อ Type A นะครับ อืม ใช้ได้แบบองค์รวมนะครับ แต่ผมจะบอกว่าต่อให้มันจะเป็น Type A ก็ตามอ่ะ แต่สายอ่ะมันก็วิ่งไม่ถึงอยู่ดีอะนะ อืม สายบางประเภทที่เป็น Type A นะ ส่วนมากด้วย มันจะวิ่งไม่ถึง สามสิบสาม วัตต์อยู่แล้ว ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้ก็รับได้แค่ สิบแปด วัตต์ อันนี้เราอาจจะไปชาร์จพวกแท็บเล็ต iPad หรืออะไรที่มันแบบเป็นอุปกรณ์ใหญ่ๆอ่ะ อ่า ที่มันวิ่งเกิน สามสิบ วัตต์อ่ะ เพื่อให้มันเร็วขึ้นได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วสุดท้ายก็ต้องไปหาซื้อหัว Type C อยู่ดี ถ้าเกิดสมมุติว่าจะไปใช้กับพวกแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ที่มันกินไฟเกิน สามสิบ สี่สิบ วัตต์พวกนี้นะครับ เพราะ Type A มันจะไปไม่ถึงอยู่แล้ว ซึ่งในส่วนที่ถึงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรไปซื้อที่ไหน แต่ที่ผมแบบเล่นมานี่ก็คือก็ต้องไปซื้อ Type C อยู่ดี อืม ก็มีแค่นี้นะครับของเหลืออะไรอีกวะ เจ๋งไหม คลิปต่อไปก็เป็นสีดำอ่ะเนาะไปดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกล้องไปบันทึกภาพวิดีโอด้านในแล้วก็ลองซูมไปดูว่ามันไอเลนส์สามมันแบบลึกขนาดไหนเลนส์ tele นะครับรูปขนาดไหนแล้วก็ฟังเพลงกันนะครับไปโหลด YouTube ก่อน ส่วนกล้องหน้าก็มาในความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับที่เพิ่มมาจากตัวเก่าที่เป็น แปด ล้านพิกเซลในรุ่น C เหมือนกันนะครับสำหรับ สิบสามอ่านะครับก็เป็นรุ่นประหยัดรุ่นตัวเอ่อเขาเรียกว่าราคาย่อมเยาวสุดนะครับอืม ก็เป็นจิ๋วๆนะครับก็สวยกว่า iPhone อยู่ดีเนาะ iPhone นั้นตัด ทะแยงออกมาน่าเกลียดมากแต่ก็ไม่ได้ซ่อนไว้ใต้กล้องใต้กระจกอะไรแบบระดับแบบ พรีเมียมอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ก็เรียกว่าดูดีอยู่นะครับอืม ก็เหมาะสมอ่ะตามราคาของเขาแล้วก็คุณภาพที่เกินราคาซะเหลือเกินสำหรับผมที่เป็นผู้ใช้งานจริงนะครับอืมซื้อมาใช้งานจริงๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเพิ่มแสงหน้าจอนะครับเนี่ย ผมคิดว่ามันก็สว่างพอใช้แต่ยังไม่สว่างมากพอสำหรับผมนะที่ผมเท่าที่ผมเล่นโทรศัพท์ ที่เป็นรุ่นที่มันขยับขึ้นกว่านี้มานิดนึงนะ อืม แต่ก็พอใช้แบบค่อนข้างที่จะแบบ แสบตาพอใช้นะครับอืมเดี๋ยวแป๊บนึงดูดูดูขอดูของจริงก่อน เออใช่ครับมันสว่างอยู่ ไม่ใช่ว่าแบบ มืดจนน่าเกลียดอะเรียกได้ว่าใช้คำว่าสว่างได้แต่ว่าไม่ได้สว่างมากแต่แค่ว่าถ้าถามว่าสว่างมันคือสว่างเออตอบแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของลำโพงกันนะ เสียงดังมากนะครับแต่จะไม่ค่อยมีมิตินะเพราะว่ามันแบบ มันเป็นลำโพงตัวเดียวฝั่งนี้แต่ดังมากแต่เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เสียงชัดนะครับแต่ว่าคุณภาพลำโพงอาจจะไม่ค่อย เท่าไหร่นะ แต่เราสามารถ ฟังคอนเทนต์เสพสื่อต่างๆได้ โดยที่เสียงไม่เบาจนน่าเกลียดแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้คือรู้เรื่องแน่นอน แต่แค่คุณภาพความคมชัดอาจจะไม่สุดในการฟังเบสฟังอะไรพวกนี้นะครับ แต่คุณได้ยินแน่นอนและได้ยินไกลด้วยต่อให้วางโทรศัพท์ไว้ไกลๆนะครับ อันนี้สุดเลย ถ้าถามผมว่าดังไหมผมตอบเลยว่าดังมากนะครับ จะไม่ใช่คำว่าดังนิดนึงหรือว่าดังปานกลาง สำหรับผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วถือโทรศัพท์นี้นะผมใช้คำว่าดังมากแต่ว่าไม่มีมิติคือลำโพงไม่มีฝั่งนี้มีแค่ฝั่งนี้อืม นะครับเป็นอย่างนั้นไปนะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงต่อไปกันนะครับ เนี่ย มันดังอ่ะดังมากแต่แค่มันไม่มีมิติแล้วก็ความคมชัดยังไม่ เท่าไหร่นะครับ อืมแต่ก็ฟังได้อ่ะ ใช้คำว่าฟังได้คือสามารถเอาไปซื้อฝากผู้ใหญ่หรือว่าใช้ทำงานแก๊ปหรือใช้แบบ ใช้พังๆได้อ่ะอืมแบบไม่แบบ ไม่แย่ สมราคาเขาเลยแหละจริงๆสมราคาเขาเลยแต่ถ้าเราต้องการฟังก์ชันอะไรที่มากกว่านี้เราก็ต้องยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นเพื่อขยับรุ่นมันนะครับอืม แต่นี่ผมว่าพอใช้แล้วสำหรับการซื้อฝากคนหรือซื้อใช้แบบ ใช้ทั่วไปนะครับใช้ว่าใช้ทั่วไปดีกว่าไม่ได้แบบ ใช้เล่นเกมถ่ายรูปทำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการอันนี้ใช้ทั่วไปได้แน่นอน นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูการสาธิตเล่นเกมดีกว่า
We are number one.
Complete.